วันนี้นนท์จะมาทำอะไรครับ
จะมาทำทุเรียนทอดกรอบครับ
วันนี้ วันนี้เราจะมาทำทุเรียนทอดกรอบกันนะครับคุณผู้ชม วันนี้เราได้ทุเรียนจากสวนมานะครับ
ใช่
เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับคุณผู้ชม เขาก็จะใช้เนื้อประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะมีแป้งเยอะคุณผู้ชม ใช้ทุเรียนหมอนทองในการทอดนะครับ
อร่อยเลย
มาพอแล้ว
อืม อ่ะเอาละเหรอ
เดี๋ยวเราก่อไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่ มาเอาแต่กระทะมาเลย
อุ้ยอร่อยพี่เอ็ม อ่า
เออ แค่นี้ก็กิน
เยอะแล้วเนาะ
ได้ทั้งคืนแล้วคุณผู้ชม
โอเค
โอ้ย ผูเริ่มเลย เดี๋ยวเหลือไว้ที่สวนลูกนึงแล้ว
โอเค
เดี๋ยวเราจะไปกินที่สวน
ไปกินสวนเลย
อ่า พี่เหลือไว้หนึ่งลูก
น้ำมันอยู่ไหน
รอมาสุก มา ตอนนี้เราก็จะมาทอดใส่น้ำมันลงไปครับผม ก่อไฟไว้ที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ไม่เคยทำสักทีเนาะ
ไม่เคยเลย
ไม่เคยทำ อ่า ทุเรียนทอดเลยนะครับผม
หมดขวดพอดี
หมดขวดพอดีเลย
ใช่ รอเดือดกันไหมพี่เกมหรือว่าเขาเอาลงกันเลย
ใช่รอเดือด จะให้ดีต้องมีเนยนะครับผม เขาก็จะใส่เนยให้มันหอมนะคุณผู้ชม เนาะ
ใส่กับน้ำมันอย่างนี้เลยนะ
ใช่ ใส่เป็นน้ำมันเลยนะครับ แต่เรากินทำกินเล็กน้อยแล้วก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดสักครู่นะครับผม
ครั้งแรกนะทำมาเนี่ยอันนี้หมอนทองใช่ไหมพี่เกม
หมอนทอง
หมอนทอง
ใช่ ทุเรียนสายพันธุ์อื่นทำไม่ค่อยได้เพราะว่าแป้งมันจะน้อย
เนื้อมันไม่เป็นอย่างนี้เนาะ
ใช่
มันไม่หนาอย่างนี้
หมอนทองมันจะมีแป้งเยอะนะครับผมทอดมันจะฟูนะครับ
อู้ภูเบลอเลย เราคิดว่าภูนี้สุกกับพี่เกม
ฮะ
สุดยอดเลยนะ
ฟูนี้ก็โอ้โห เท่าไหร่แล้วเนี่ย
หลายขีดอะ รอให้มันเดือดไป
รอน้ำมันเดือดสักครู่ นี่เริ่มเดือดแล้วครับคุณผู้ชม อานนท์ลองหยิบไอ้ทุเรียนสักชิ้นหนึ่งลงไปก่อน
โอ้ยังเลยอีกนาน
ใส่ลงไป
อ๋อมันค่อยๆเดือดขึ้นมา อ๋อ
อันนี้เช็คน้ำมันก่อน
ชิ้นที่สุกคือลอยขึ้นมาไหมไม่กิน
ใช่ จะเริ่มจะได้แล้วก็มา ค่อยๆหยิบ
ไปเนาะ
มาเลย
โอเค
ค่อยๆหยิบลงนะครับผม
ไม่ให้มันติดกันนะ
นี่
จ้ะ
อ่า โอเค อีกนิดนึง ยังไม่เต็มกระทะ
นี่นะ
มันเสียเวลา
มันก็ไม่ต่างจากทำเฟรนช์ฟรายเหมือนกันโอ้ยดูชิ้นนี้
เออ นนหั่น พอละ
หนาไปเลยเลย
มาเด้อคุณผู้ชม วันนี้ ทอด อ่าทุเรียนครับ
ทุเรียน
อันนี้
ทุเรียนทอดกรอบ
ทน
อืม
หอมเนาะ
เอาเอาให้แบบกรอบเลยใช่ไหมพี่เกม
ใช่ใช่เอาให้แบบเหลืองทองกรอบเลยนะครับ นี่ วันนี้เราทอดแบบบ้านๆคุณผู้ชม วันข้างหน้าสวนเราออกเยอะเราอาจจะใช้กระทะใบบัวนะครับผมในการทอด
เตาถ่านเตาถ่าน
นี่แล้วก็ บรรจุถุงแบบถูกๆเลย ให้คุณผู้ชมได้ลองชิม
เอาไม่ใช่เรากินเองเหรอไปขายอ่ะ
เอ้าเรามีเยอะไง เออ
ผมว่าพี่เกมกินหมดสวนคนเดียวอะ <laughs> มาบอกขายอะ
ร้อยกว่าต้นนะคุณผู้ชมมันจะหมดสวนไหมล่ะ เวลามีเยอะเขาบอกว่าไม่กินหรอก เจ้าของสวนทุเรียนเขาบอกว่าไม่กิน
บางทีกินจนเบื่อนะ
เบื่อแล้วไง
กินเยอะเกิน
มันก็เหมือนคนนะครับผม เวลาอยู่ด้วยกันนานๆนะครับผม มันก็เบื่อนะครับผม เนี่ยเห็นหน้ากันทุกวันนี่ก็ไม่อยากเห็นหน้าอะไรเงี้ย
คนมันหล่อหล่ำบอก เกินหน้าเกินตา
หน้าอย่างไอ้ตูดลิงอะไรเงี้ยมันก็ไม่อยากจะเห็นไง
เหมือน
ฮะ
หล่อก็นั้นเยอะ
ใครว่า
เยอะแยะเต็มโรงเรียนนะเขาเดินมาพูด
เขา
เวลารอใจเนี่ย
เออเขาว่าว่าได้นะปะ
ครูยังชมผมเลย <laughs>
ดูทุเรียนดีกว่านะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูเลย คนแบบนี้ อันนั้นพลิกดู
อีกเลยอ่ะ
อ่าพลิกข้างล่างเข้าข้างบนขึ้นข้างบนหน่อย
อ๋อ
อ่าพอ
เขี่ยเขี่ยเขี่ย
คุณผู้ชมก็ทำกันได้นะครับผม เนาะนี่ทุเรียนเรามาแบบนี้นะครับผมหรือว่าใครซื้อทุเรียนมาแบบมันไม่สุกอ่ะคุณผู้ชม แบบหกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบเรารอหลายวันแล้วเราอยากกินแล้วอ่ะนะ
อยากกินแล้ว <laughs> ทอดเลย
เราก็ปอกมาแบบนี้เลยคุณผู้ชมปอกแบบมาดิบๆอย่างนี้เลยแล้วก็หั่นหั่นเหมือนกล้วยฉาบเลย
อืม
เรามีที่แบบ เขามีที่เออใช่ใช่
สไลด์ที่สไลด์ไอ้ ที่สอยน้ำแข็งอ่ะเอาอย่างนั้นเลยง่ายดี
อ่านั่นแหละแล้วก็สอยเลย มันจะได้แบบเท่ากันหมด
ใช่ ชิ้นพอดีกันด้วย
ความหนา แบบเราหั่นแบบนี้ถ้าถ้ามือไม่เที่ยงอ่ะมันก็จะหนาบ้างบางบ้างนะครับผม
ใช่
เนาะ
นี่เริ่มฟูแล้วพี่เกม
อ่านี่มันก็จะเริ่มฟูละ
เริ่มฟูแล้ว
อันนี้ผมก็ไม่รอละเพราะว่า เอามาวันนี้ลูกหนึ่งก็ทอดดีกว่า อีกลูกหนึ่งเก็บไว้บนต้นเดี๋ยวไปกินคาต้นกันเลย ได้ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราตักเลย อ่า นั่นแหละ
อืม
แค่นี้ก็ เนี่ยเวลาเราหั่นหนานะครับผมมันก็จะไม่ค่อยฟูเท่าไหร่
ใช่
เราต้องหั่นบางกว่านี้นะครับผม
แต่ฟังจากเสียงแล้วกรอบนะพี่เกม
มันกรอบครับแต่มันไม่ฟู แต่ที่เราเขาทำกันอ่ะมันจะฟูมาก
เนาะ
นะประมาณนี้ก็พอละเราทำกินเองนะครับผม นี่ก็จะไหม้ไปหน่อยนะครับ
ใช่ โอ้น่ากินนะเนี่ย มา <laughs>
นี่ทุเรียนทอดกรอบของเราวันนี้นะครับคุณผู้ชม เหมือนเผือกเลยครับผม
เผือกทอดเนาะ
เราต้องรอให้มันเย็นนะครับ มันจะได้กรอบ ถ้าอยากให้กรอบกว่านี้นะครับ เราก็เอาไปอบกับเตาร้อน มาอบเตาร้อนอีกทีหนึ่งมันจะกรอบมากรีดน้ำมันนะครับผม
อืม
นะแล้วเราก็ใส่ลงไปเลย เพราะกระทะมันยังร้อนอยู่
ทอดต่อเลยเนาะ
หูยหอม
กินดีมาก
ไฟมันแรง
ไปโยนกันกระเด็นไปแขน
เราต้องใช้ไอ้ เตาแก๊สเราถึงจะได้อุณหภูมิแบบคงที่ อันนี้เตาถ่านมัน อันนี้หน่อย
คุมยากหน่อย
เดี๋ยวแดง เดี๋ยวแรง เดี๋ยว อ่อน มา เดี๋ยวเราก็ชิม
อาทีนี้พี่กิม
เออ เทท้ายๆนี่กันเลย
อือ
เหมือนกล้วยฉาบเลยคุณผู้ชม
กล้วยฉาบจะชัดเลยเนี่ย
อืม มันก็ฟูแล้วเนี่ย ชิ้นใหญ่ๆเนี่ย
ชิมเลยใช่ไหม
ชิมเลย ทำเองก็ชิมเลย
อืม
เหมือนที่เขาซื้อมาก่อน
เหมือนที่ขายเลย
เออ
เหมือนเลย
มันก็เหมือนแหละคุณผู้ชมทุเรียนทอด ใคร ใครทอดมันก็เป็นทุเรียนทอด
อร่อย นั่นต้องชิ้นเล็กๆนี่อย่างเงี้ยกรอบเลย
นี่ ถ้าเราใส่อันนี้อีกจะอร่อยมาก
อืม
ใส่เนย
เป็นไงเหรอ
ที่พี่พูดอะใส่เนยอ่า
หอมกว่านี้เนาะ
ใส่เนยน้ำมันไปเลยอะมันจะหอมมากเวลาทอดขึ้นมา โอ้ยกินชิ้น
ไอเหมือนกล้วยฉาบเลย <laughs> ก็มันชิ้นใหญ่อะ
กินชิ้นใหญ่ยังไง เราหั่นเหมือน อ่า กล้วยฉาบเลยหนาปึ๊เลยอะ มันต้องบางกว่านี้ อย่างหนาเลย เหมือนทอดเผือกทอดมันเลย
เอาที่ที่สอยน้ำแข็งมาดีกว่างั้นน่ะง่ายกว่าเยอะคุณผู้ชมเอามาใส่ใส่ทีเดียวแป๊บเดียว
ใช่ใช่
โอ้โหกรอบ
อืม อร่อย เดี๋ยวกระทะนี้เราจะเอาพอเหลืองๆพอนะครับ
ไปใส่ถุง แพ็ค
อันนี้ ผมได้เก็บไว้ทอดตอนกลางคืนคนเดียว
โอ้โหอันนี้ก็เยอะนะเนี่ย
อืม
เป็นทะเป็นไอกระทะเหมือนกันอะ มัน <laughs> ยุ่มไปเลยยุ่มไปเลย เฮ้ยมากินทุเรียนทอด
กินหมดอะครับผมข้าวโพดอะ
กินทั้งดังอะ ถ้าไม่เกรงใจพี่เกมนี่ผมสี่ห้าชิ้นนั่น
เกรงใจหน่อยเถอะ
แซ่บหลาย
จะหมดทานละแซ่บบ่แซ่บอ่ะ
มันกับมันฝรั่งอีกอะ
ไปเดี๋ยว วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะทอดกันต่อนะครับผมนี่วันนี้ก็ ง่ายๆครับผมมาทอดทุเรียนนะครับพอดีตัดทุเรียนมาแล้วก็อยากกินทุเรียนทอดนะครับผมก็เลยทอดกันเลย แล้วก็หั่นแล้วก็ทอดใส่เนยใส่เนยแล้วมันจะหอมวันนี้เราไม่มีเนยนะครับผม
ถ้าใส่เกลือไหมพี่เกม
ใส่เกลือด้วยใส่เกลือพี่ไม่ชอบใส่เกลือ
ใส่เกลือเนาะ มันจะเค็มมันแปลกๆ
อืม โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ พวกเราลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวพบเจอกัน ในวันพรุ่งนี้นะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราขอตัวทอดที่เหลือก่อนนะครับสวัสดีครับ
นี่